สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าผมจะไปเก็บไข่เป็ดนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ บรรยากาศ ยามมื้อเช้า ครับฝนตกหลังจากฝนตกนะครับก็ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มครับ ทางนี้เป็นบ่อปลานะครับ <coughs> ส่วนทางนี้ผมก็ดำนานะครับผม โอ้เป็ดฮ้องนะครับ คนขับคอกเป็ดเฮา เอาผ้าแสแลมปิดไว้ครับสีดำ ครับ ทางระหว่างทางยางเนี่ยผมก็ปลูกบักพร้าวนะครับ กับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม อันนี้คือ ผมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่หั่น แล้วก็บ่อปลา ข้างทางก็เต็มไปด้วย กกกล้วยล่ะครับกับกอหญ้านะครับ กับกล้วยน้ำว้า ด้วยอุปกรณ์นะครับแนวเก็บไข่เป็ด คือเป็ดเฮานะครับ ผมครับไข่เพิ่นสิอยู่ข้างหลังครับ ครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บไข่เป็ดนะครับแต่ ผมต้องเกลี่ยเกลี่ยข้าวเพิ่นก่อนครับให้อาหารเพิ่นก่อนยามมื้อเช้าเด้อครับ นี่คืออาหารเพิ่นนะครับ ผมก็สิเอาห้ำผสมนะครับ ครับผมนี่ก็คืออาหารของเป็ดนะครับ ผมจะมีข้าวเปลือกครับยามมื้อเช้าผมสิให้ส่ำนี้นะครับยามมื้อแลงจะเป็นเศษอาหาร ข้าวเปลือกผสมห้ำนะครับ เอาน้ำใส่ให้แล้วก็ คนๆให้เข้ากันนะครับ เพราะว่า ผมให้เหยื่อส่ำนี้แล้วผมก็สิปล่อยเพิ่นนะครับ ออกไปหากินตามธรรมชาติแล้วครับผม กินนำหนองน้ำนะครับนำ คลองฝั่งพู้นนะครับ แต่บ่ให้ลงบ่อปลาเด้ครับ นะครับ ครับผม ผมไปเก็บไข่ออกมาแล้วนะครับโอเคให้อาหารนะครับ เป็ด หลังจากเพิ่นกินอาหารแล้วผมก็จะปล่อยออกไปเล่นน้ำเด้อครับ แล้วก็ยามมื้อแลงก็ เพิ่นก็สิมาเข้าคอกแล้วครับ อัตโนมัติเลยเพราะว่าเพิ่นหิวนะครับยามมื้อแลงเพิ่น เคยได้กินเพิ่นก็สิมาถ่าอยู่คอกนะครับ เพิ่นไข่บ่ทันแล้วมั้งครับอีกตัวหนึ่งกำลังสิไข่ผมคิดว่านะครับ ไข่บ่ทันเบิดมาเก็บแต่เช้าโพดนะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะกำลังจะไข่ครับ เห็นไหมครับ ตัวขาวๆนะครับ เพราะว่าเห็นตูดเพิ่นนะครับนะตูดเป็นย่อนๆนะครับ น่าจะหาหม่องไข่ครับผม ผมจะขังเพิ่นไว้ก่อนล่ะครับให้ กินแล้วอีกจักหน่อยจั่งสิมาปล่อยครับให้เพิ่นได้ไข่สู่โตก่อนครับ รู้สึกว่าตัวนี้ล่ะครับนี่กำลังสิไข่ครับนี่ มื้อนี้เก็บไข่เพิ่นได้ เก้าหน่วยครับ ปกติสิได้สิบกว่าอยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้ผมมาเก็บเช้าแหน่จักหน่อยเดี๋ยวขังเพิ่นไว้ก่อนนะครับให้เพิ่นได้ไข่ก่อนอีกจักหน่อยครับ จั่งค่อยมาปล่อยนะครับ ผมก็สิเอาไข่ไปล้างก่อนครับบัดนี้ ครับ คือบรรยากาศยามมื้อเช้าล่ะครับผม ก่อนสิไปทำงานนะครับผมก็มาให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ ให้อาหารปลาก่อนนะครับ ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ ทางนี้ก็สิเป็นบ่อปลานะครับบ่อปลาที่ อ่าได้ปล่อยไว้โดนแล้วครับตัวนี้ปลาตัวใหญ่แล้วครับ ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับดำนา เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาเก็บไข่เป็ดนะครับผมเดี๋ยวลองติดตามคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ครับไข่เป็ดครับ สวัสดีครับ